สวัสดีค่ะ น้องหลิวจากหงระดามาแล้วค่ะ วันนี้ตู้เข้ามาอีกแล้วจ้า วันนี้ตู้ที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ แม๊กวาย เสริมเหล็ก สิบแปด ชั้นเหมือนเดิม แก้มหนาๆ แก้มแข็งๆ เป็นยางเกรดส่งออกประเทศอเมริกา USA กันจ้า นะคะ ตัวเนี้ยเป็นยางเสริมเหล็ก สิบแปด ชั้น แก้มหนา แก้มแข็ง เป็นยางหน้ากว้าง แปดจุดแปด นิ้วด้วยเลยทีเดียวนะคะ ก็อันนี้สามารถเอาไปใส่ล้อหน้าได้เลย แล้วก็ใส่ได้ทุกตำแหน่งล้อ มีทั้งดอกสร้อยลายไฟฟ้า เนี่ยค่ะยางที่เข้ามานะคะ มีทั้งดอกสร้อยและลายไฟฟ้าตามนี้เลย ก็อย่างที่บอกร้านเราอยู่พุทธมณฑลสายสี่ เส้นสายสี่ตัดใหม่นะคะ เส้นที่มุ่งหน้ากระทุ่มแบน มุ่งหน้าสมุทรสาคร มุ่งหน้าไปมหาชัย ส่วนเบอร์โทรของหลิวทิ้งเอาไว้ด้านบน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเสริมเหล็ก สิบแปด ชั้นของบ้านเราใช่ไหม แล้วเราอ่ะตอนนี้ก็มีจัดโปรอีกตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาชม ตัวโปรของเราจะเป็นตัวนี้ดืด นี่เลยแกนสโตนตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจัดโปรอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เดี๋ยวซื้อสายเส้นเดี๋ยวลดราคาให้อีก ลดไปเรื่อยๆจ้ะ ลดกันให้กระหน่ำ ลดกันให้แบบสะใจไปเลยเดือนนี้นะคะ ก็ตัวนี้เลยแกนสโตน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าซื้อแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวรีวิวส่วนลดให้อีกค่ะ แน่นอนซื้อร้านนี้ถูกแน่นอนยางดียางมีคุณภาพด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกมาดูสินค้าที่ร้านเราได้เลย วันนี้ฝากร้านด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ สั้นๆวันนี้ยางมาอีกแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกสองตู้ค่ะ เป็นแกนสโตนเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูยางมาดูสินค้าได้เลย นี่เลยยางเพียบนะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายลายประมาณนี้เลยนะคะ กระทะล้อเราก็มีนะคะ ก็มาดูสินค้าได้เลยนะคะ แล้วก็นู่นเลยยางมองฝุ่นก็มียางมองฝุ่นก็สั่งไปใหม่เพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวไซส์อะไรที่ขาดเดี๋ยวก็สินค้าจะเข้ามาเติมเต็มเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ โอเค ฝากของระดาด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ